Toyota Camry 2.0G extremo ภายในสีดำเกียร์ออโต้ปี 2011 โปรโมชั่นของเราที่ 319,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยมาก ๆ เลยค่ะ ได้สเกิร์ตรอบคัน อีกอย่างหนึ่งภายในสปอร์ตมาก ๆ เลยนะคะ ได้เบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตปรับไฟฟ้า ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction cruise control แอร์ดิจิตอล กุญแจรีโมท ม่านไฟฟ้าหลัง เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ฟรีดาวน์ส่งแค่เดือนละ 7,000 บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 14,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ด้านหลังกว้างมาก ๆ เลยนะคะ สปอร์ตสุด ๆ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ รถสภาพดีจริง ๆ พร้อมใช้งานเครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมดเลยค่ะ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @MP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ